เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Night Crows นะครับ ก็วันนี้นะครับมาพบกับผม nutserx อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนของสิ่งที่ต้องรู้ก่อนเพื่อนๆจะเล่นเกม Night Crows นะครับ เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยละกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับเกม Night Crows นั่นเองนะครับอ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนของสิ่งที่ต้องรู้ก่อนเล่นเกมนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ขออนุญาตอธิบายง่าย ๆ แล้วก็เข้าใจง่ายโดยที่ไม่ต้องใช้ระยะเวลาในการฟังนานแล้วกัน อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอาวุธนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็จะมีระบบ tier ด้วยนะครับสำหรับ tier อาวุธเนี่ยนะครับก็จะเรียงตามสีเลยนะครับ สีแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของสีขาวธรรมดานะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาจะเป็นสีฟ้า แล้วก็ส่วนถัดไปนะครับจะเป็นสีม่วง และก็สีทอง แล้วก็สุดท้ายจะไปจบที่สีแดงนั่นเองนะครับ รวมไปถึงในส่วนของระบบ tier อุปกรณ์ทั้งสัตว์เลี้ยง แล้วก็รวมไปถึงปีกด้วยนะครับสำหรับในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ การรวม tier นะครับก็จะมีเหมือนกันนะครับ คือเริ่มจากสีขาวก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นไปที่สีเขียวนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปจะเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็เป็นสีทอง และอันสุดท้ายจะเป็นสีแดงนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับเพื่อนๆ อันนี้นะฮะก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับคงอาจจะเปิดได้สีม่วงยืนพื้นนะครับสำหรับการเล่นเกมนี้นะครับ Night Crows นะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นเกมที่ต้องใช้ระยะเวลาในการเล่นค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่สามารถที่จะเปิดบอทได้นะเกมนี้นะครับจะต้องเปิดบอททิ้งไว้นะครับทั้งวันทั้งคืนเพื่อหาทรัพยากรในการทำอาวุธนั่นเองนะครับมาดูส่วนต่อไปนะครับ ปีกนั่นเองนะครับก็มี tier เหมือนกันนะครับไล่เหมือนกันเลยนะครับสีเหมือนกันนะครับสีดำสีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีม่วง แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของสีทองนั่นเองนะครับสูงสุดอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็สิ่งต่อไปนะครับสิ่งที่ควรรู้เลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ Night Crows นะครับก็จะมีระบบคล้ายๆกับเกมหลายๆเกมนะครับที่เพื่อนๆอาจจะเคยเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือในส่วนของระบบสมุดฝากนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของระบบสมุดฝากแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆทำการฟาร์มนะครับของที่ drop จาก monster แล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะนำของต่างๆนะครับมาทำการฝากในสมุดได้ เพื่อรับ status เพิ่มเติมในส่วนของการ PVE นะครับหรือว่าทักษะต่างๆ ให้กับตัวละครได้เลยนะครับ ซึ่งพลังหลักๆแล้วนะครับก็อยู่ในส่วนของสมุดด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของยศนะครับหรือว่าในส่วนของของ drop monster นะครับรวมไปถึงแผนที่ต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของยศต่างๆนะครับรวมไปถึงในส่วนของชุดต่างๆนั่นเองนะครับแต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับสำหรับในส่วนของสมุดฝากนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มพลังให้กับตัวละครเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ PVE PVP นะครับต่างๆแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะทำการดันอาวุธนะครับโดยการบวก 9 แล้วก็มาใส่ยัดสมุดได้นะครับก็ ค่อยๆทำการไล่ใส่ไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องรีบนะ ก็คือสะสมอย่างที่ไม่มีก่อนนะครับ แล้วก็สะสมไปถึงประมาณบวก7ก็ได้นะครับ แล้วก็สะสมไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวรอในส่วนของเซิร์ฟ global มานะครับ ถ้าเกิดมีภาษาไทยนะครับ ก็มาดูฝั่งซ้ายตรงนี้เอานะครับ ก็คือข้อมูลต่างๆที่เราจะได้จากการฝากสมุดนั้นๆนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนอยากได้เอฟเฟกต์ไหนนะครับ หรือว่าในส่วนของสถานะอะไรนะครับ ก็ให้เพื่อนทำการฝากอันนั้นก่อนนะครับ อย่างเช่นอันนี้เลยนะครับ ได้ค่า PVP เพิ่มมานะครับ ผมก็ทำการฝากอันนี้อยู่นะครับ ก็ขาดอีก 3 ชิ้นนะครับ ก็จะได้ในส่วนของ status เพิ่มเติมให้กับตัวละครเรานั่นเองนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ในส่วนของระบบสมุดนั่นเองนะฮะ และนี่คือในส่วนของการที่ถามว่าทำไมนะครับ เราต้องเปิดบอทตลอดนะครับ ก็คือเราจะต้องฟาร์มหาของให้กับตัวละครของเรานั่นเองนะครับไปดูส่วนถัดไปกันเลย แล้วก็อีกหนึ่งระบบนะครับที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือระบบ craft item นั่นเองนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย craft item แล้วก็ในส่วนของระบบ craft ประจำอาชีพนะครับ ก็อันนี้สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเล่นอาชีพรองเป็นอาชีพอะไรนะครับมันจะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ แต่อันนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปอธิบายคลิปวิดีโอหน้าละกันนะครับมาดูในส่วนของการ craft item หลักกันเลยละกันนะครับ การ craft item หลักนะครับ แบ่งออกเป็นในส่วนของประเภทอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึงอาชีพต่างๆด้วยนะครับ สามารถที่จะทำการ craft item นั้นๆได้เลยนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์หลายชิ้นด้วยกันนะครับ ที่สามารถ craft ได้นะครับ รวมไปถึงประดับด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมีการ craft ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อนำมาใส่ในหีบได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นกล่องต่างๆนะครับ ที่เราสามารถ craft ได้ใน late game นั่นเองนะครับ ซึ่งทำการหายากมากๆนะครับ ก็หลักๆแล้วนะครับ ในส่วนของระบบ craft นะครับ เราจะต้องใช้ในส่วนของการฟาร์มครับ ใช้ในส่วนของการฟาร์มนะครับ เพื่อหาทรัพยากรนั้นๆ มาทำการตีบวกนั่นเองนะครับ รวมไปถึงการ craft ด้วยนะครับ ซึ่งการ craft เนี่ยก็ใช้ในส่วนของอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ รวมไปถึงเงินด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนคนไหนนะครับที่ต้องการใช้สีฟ้านะครับ หรือว่าสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ก็ต้องใช้อุปกรณ์หลายหลากมากมายเลยนะครับ รวมไปถึงเงินด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ เราจะต้องหาในส่วนของพวกสมุดสีฟ้านะครับ หรือว่าอุปกรณ์ที่เป็นสีทองเนี่ยค่อนข้างหายากมากๆนะครับ อาจจะ drop จากบอสเท่านั้นด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ในส่วนถัดมานะครับ การลง dungeon นะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับสำหรับ dungeon เนี่ยนะครับ ก็จะมีความยากที่แตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่ 30 นะครับ กด 1 ครั้งนะครับ เสียเงิน 2,024 นะครับ crown นั่นเองนะ ก็ในส่วนของอันสุดท้ายนะครับ จะเป็นเลเวล 70 นะครับ หรือว่าชั้น 5 นั่นเองนะครับ ก็จะได้ของรางวัลที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับสำหรับการที่เรานะครับลง dungeon นั้นๆนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับสูงสุดอยู่ที่เลเวล 70 นะครับ จะเป็นชั้น 5 เหมือนกันนะครับอุปกรณ์ก็ได้ของตามนี้เลยนะครับ นี่นะฮะได้ของเอามาสามารถที่จะทำการ craft item นั้นๆได้นะครับ รวมไปถึงอันนี้ด้วยนะครับ เป็นอุปกรณ์หลักในการทำอาวุธต่างๆ นั่นเองนะครับ ก็มีหลายดันด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดันยศนะครับ ดัน EXP ดันเงิน ดันอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็ สามารถที่จะมาดูตรงนี้ได้รวมไปถึงการตี raid บอสนั้นๆด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับควรจะมีทีมแล้วก็มีปาร์ตี้ที่ดีเช่นกันนะครับรวมไปถึงกิลด์ด้วยนะครับส่วนถัดมานะครับก็คือในส่วนของภารกิจต่างๆนั่นเองหรือว่าความสำเร็จนั่นเองนะครับสำหรับความสำเร็จอันนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวละครแล้วก็การที่เรานะครับทำ quest ต่างๆสำเร็จนะครับเราก็จะได้รับในส่วนของของรางวัลตามนี้เลยนะครับก็บอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับแล้วก็อาจจะยากเกินไปเช่นกันนะครับนี่เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของอาวุธนี่เลยนะครับสีม่วงนะครับที่เราจะได้นะก็มีในส่วนของภารกิจต่างๆนะครับให้เราทำความสำเร็จตรงนี้ด้วยนะครับก็จะได้ของรางวัลตรงนี้ไปแทนนะครับอย่างต่อมานะครับก็คือระบบตลาดนั่นเองนะครับบอกได้เลยนะครับว่าเกมนี้นะครับใครนะครับที่โชคดีนะครับก็สามารถที่จะเอาของนะครับมาขายเป็นเพชรได้นั่นเองนะครับซึ่งเพชรตรงนี้เนี่ยเราจะต้องทำการเติมเท่านั้นนะครับถึงจะได้นะก็หลักๆแล้วนะครับทางเกาหลีนะครับหรือว่าผู้เล่นทางเกาหลีเนี่ยก็ทำการขายของเป็นเพชรซะมากกว่านะครับถ้าเกิดเพื่อนคนไหนที่แบบว่าเน้นในการเล่นไม่ต้องการเอินเงินออกนะครับก็สามารถที่จะทำการมาขายเป็นเพชรแล้วก็เอาเพชรเนี่ยไปทำอย่างอื่นได้เช่นกันนะครับรวมไปถึงการซื้ออาวุธหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็สามารถที่จะมาซื้อเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นเกมที่ต้องใช้ระยะเวลาในการเล่นเนี่ยค่อนข้างนาน มากๆนะครับก็คือถ้าเกิดเป็นผู้เล่นนะครับหรือว่าเพื่อนท่านใดนะครับที่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับก็อาจจะเบื่อได้นะครับหรือว่าจับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับก็อาจจะเบื่อได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องวางแผนดีๆนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ไม่เคยเล่น หรือว่าไม่มีประสบการณ์ในการเล่นเกมประเภทนี้นะครับเพราะว่าเกมประเภทนี้นะครับจะต้องใช้ในส่วนของการวางแผนค่อนข้างเยอะนะครับและยิ่งถ้าเกิดเป็นสายฟรีนะครับก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะปวดหัวนิดนึงนะครับเพราะว่าสายฟรีเนี่ยนะครับก็อาจจะมีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างนะครับในการเล่นนะครับก็อาจจะทำให้ตัวละครเรานะครับไปไม่ถึงฝั่งหรือว่า CP ไม่ขึ้นหรือว่าทำการฟาร์มได้ช้ากว่าคนอื่นนะครับฉะนั้นต้องหาข้อมูลดีๆนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านใดนะครับที่ยังไม่เข้าใจยังไงนะครับก็สามารถที่จะเข้า Discord หรือว่าทักเข้ามาในเพจหรือว่าพิมพ์คอมเมนต์ใต้ร่าง หรือว่าพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับสำหรับเกมนี้นะเอาโอเคนะครับเราก็อย่างต่อมาเลยนะครับก็คือในส่วนของระบบสัตว์ขี่นะครับก็ใครที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับสัตว์ขี่นะ ก็ใครที่ยังไม่ทราบนะครับสำหรับสัตว์ขี่นะครับก็มีส่วน ที่จะทำให้ตัวละคร โอเคนะครับแล้วก็อีกระบบหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญต่อตัวละครเรามากๆเลยนะครับก็คือในส่วนของระบบสัตว์ขี่นะครับเพราะว่าอะไรนะครับการที่เพื่อนๆนะครับมี tier การที่เพื่อนๆนะครับมี tier สัตว์เลี้ยงนะครับที่อยู่ในระดับที่สูงนะครับก็คือการยืนพื้นนะครับหรือว่าในส่วนของสายฟรีเนี่ยผมให้ยืนพื้นที่สีฟ้านะครับหลังจากสีฟ้านะครับก็เป็นสีม่วงใช่ไหมครับสีม่วงนี่นะครับคือสบายใจได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆนะครับจะไปได้ไวกว่าผู้เล่นคนอื่นแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในส่วนของ Movie Speed นะครับตัวละครนะครับหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเรานะครับจะวิ่งได้ไวกว่าสีน้ำเงินนั่นเองนะครับอย่างเช่นผมใส่หมาสีน้ำเงินนะครับเราจะวิ่งไวมากๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับ แตกต่างกันเลยนะครับ แตกต่างจากที่เพื่อนๆนะครับ ได้ในส่วนของ tier list ที่เป็นแค่สีเขียวนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับผมได้ทำการใส่น้องลาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการวิ่งนะครับนี่นะครับก็มีผลแตกต่างกันอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับหรือถ้าเกิดเพื่อนคนไหนนะครับที่ยังไม่เข้าใจนะครับก็ลองมาดูในส่วนของเอฟเฟกต์ด้านซ้ายตรงนี้ได้นะครับในส่วนของเอฟเฟกต์ด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีการส่งผลให้กับตัวละครหรือว่า CP เราอีกแล้วนะครับอย่างเช่นเพื่อนๆนะครับใส่เป็นหมานะครับซึ่งอยู่ใน tier สีขาวนะครับ CP เราก็จะลดไปถึง 870 นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับใส่เป็นหมานะครับที่อยู่ใน tier สีน้ำเงินนะครับก็จะบวกในส่วนของ CP ถึง 2,000 เลยนะครับนี่ยังไม่รวมในส่วนของการที่เพื่อนๆนะครับใส่ในส่วนของตัวละครหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่เป็น tier สีม่วงนะครับก็จะบวกไปอีกเท่าไหร่ก็ลองคิดดูนะครับรวมไปถึงในส่วนของระบบปีกด้วยเช่นกันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปีก tier สูงขึ้นนะครับก็จะได้รับในส่วนของเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเกมนี้นะครับบอกได้เลยว่า CP นะครับวัดกันที่ของจริงๆนะครับก็อย่าเพิ่งดราม่าแล้วกันนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับอาจจะโชคดีเปิดกาชาได้นะครับก็บอกได้เลยว่าราคาสูงมากๆนะครับสำหรับในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆที่ขึ้นสีม่วงขึ้นไปนะครับมาดูกันนะครับว่าอะไรมีการส่งผลกับ CP เราบ้าง อย่างแรกเลยนะครับขออนุญาตเป็นสัตว์เลี้ยงก่อนละกันนะครับสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น tier ไหนนะครับสีอะไรนะครับก็จะส่งผลหรือแสดงเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับนี่เลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆลองอ่านในส่วนของภาษาเกาหลีด้านล่างถ้าเกิดอ่านไม่ออกนะครับก็ดูตัวเลขเอานะครับจะมีในส่วนของการบวก status ที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอยู่แล้วนะครับในส่วนของ status เพิ่มเติมนะครับเห็นไหมครับ120 กับ 84% นะครับพอเป็นสีฟ้านะครับ83 กับ 58% เท่านั้นเองนะครับบอกได้เลยว่าเกมนี้มีการส่งผลต่อบอกได้เลยนะครับว่าระบบต่างๆมีการส่งผลกับ CP ตัวละครเราเยอะมากๆนะครับในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นปีกนั่นเองนะครับมาดูกันสำหรับปีกนะครับด้านบนอยู่ที่17นะครับแล้วก็750ใช่ไหมครับพอเป็นสีฟ้าปุ๊บนะครับ 30% กับ 850นะครับเมื่อเป็นสีม่วงนะครับก็จะขึ้นไปที่48เลยนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ในส่วนของ rank ด้วยนะครับว่า rank ในส่วนของสีม่วง rank ไหนเก่งสุดนะครับหรือว่า rank ไหนเพิ่ม status ได้เยอะสุดนะครับมาดูในส่วนของดาบกันเลยละกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของระบบ costume อาวุธนั่นเองนะครับซึ่ง costume ต่างๆนะครับหรือว่าอาวุธต่างๆนะครับก็มีผลต่อในส่วนของอาวุธด้วยนะครับซึ่งอาวุธแต่ละสายนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์ที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็มีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะครับแล้วก็มี tier list อย่างเดียวนะครับที่เหมือนกันนะครับสำหรับ tier list นะครับหรือว่าสีนะก็ประกอบไปด้วยสีขาวนะครับสีเขียว และก็สีน้ำเงินรวมไปถึงสีม่วงและก็สีทองนะครับอันสุดท้ายจะเป็นสีแดงนะครับจับต้องได้ยากมากๆนะครับก็ใครนะครับหรือเพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีอาวุธสีม่วงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าแค่นี้ก็พอแล้วนะครับสำหรับในส่วนของการเริ่มต้นเริ่มแรกนะครับมีสีม่วงถึงว่าสบายไปกว่าครึ่งแล้วนะครับก็หาแค่สีทองอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดมีสีฟ้าก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับแต่ถ้าให้สบายใจคือสีม่วงดีสุดนะครับสำหรับตอนนี้นะอ่ะนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบต่างๆนะครับก็คงจะไม่มีอะไรเยอะมากนะครับเดี๋ยวอธิบายแค่นี้ก่อนนะครับกับสิ่งที่คนรู้นะครับเบื้องต้นนะครับก็คงจะไม่ได้เจาะละเอียดให้ขนาดนั้นนะครับแต่แค่ให้เพื่อนๆนะครับได้ฟังนะครับแล้วก็ได้คิดตามนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่สามารถที่จะมุดมาเล่นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีได้ก็ให้ดูคลิปนี้ก่อนละกันนะครับเพื่อเป็นไกด์เบื้องต้นสำหรับในส่วนของเกม Night Crows นะครับก็อาจจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจยังไงก็ขออภัยด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมnutserxก็ขอรีวิวประมาณนี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลนะครับเดี๋ยวขอไปฟาร์มตัวละครก่อนละกันนะครับสำหรับวันนี้ผมnutserxนะครับต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับกับเกม Night Crows นั่นเองนะครับเปิดจริงเจอกันแน่นะครับแล้วก็ทำการเติมหนักๆแน่นอนนะครับเพื่อมารีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไปด้วยกันนะครับว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเกม Night Crows นะครับวันนี้ผมnutserxนะครับต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตไว้เจอกันครับบ๊ายบาย